ก่อนจะดูคลิป อย่าลืมกดติดตามช่องสิบทิศด้วยนะคะ
ตอนที่สามร้อยเจ็ดสิบเก้า เยี่ยมราษฎร ถ้ามีวัวหนึ่งตัวจะช่วยลดแรงงานได้ไหม เซียนลิ่งหยางเอ่ยถามอย่างครุ่นคิด ชาวบ้านหัวเราะเบาๆก่อนตอบ โธ่ท่านบัณฑิตล้อเล่นแล้ว วัวหนึ่งตัวน่ะไม่ใช่แค่ช่วยได้คนเดียวนะขอรับ วัวตัวหนึ่งเท่ากับสามคน คนอย่างข้าลากคันนาไถมาสามแถวก็ต้องพักแล้ว แต่วัวน่ะถ้าเลี้ยงดูดีๆ เดินทีเดียวได้ต้องแปดแถวสิบแถว ไม่เหนื่อยง่ายๆเหมือนคนหรอกขอรับ หยางเหอซูไม่คิดว่าวัวจะมีประโยชน์ขนาดนี้จึงรีบถามต่อ ถ้าเช่นนั้น สมมุติว่าทางอำเภอยอมให้ผ่อนวัวพวกเจ้าจะผ่อนไหม หม่านเป่าที่นั่งอยู่ตรงนั้นถึงกับตัวตรงขึ้นมาทันที เรื่องวัวนางกับเซียนลิ่งคุยกันไม่จบ นี่เขาจะไปหาคนอื่นแทนแล้วหรือ เป็นไปไม่ได้หรอก วัวน่ะคนอย่างพวกข้ามีปัญญาซื้อที่ไหนเล่าขอรับ ชาวบ้านส่ายหัว เขาไม่มีความกล้าแบบหม่านเป่า และก็ไม่มีใจจะลองด้วยเหมือนกัน เขาหัวเราะเหมือนกำลังฟังเรื่องตลก อำเภอจะใจดีขนาดนั้นเชียวหรือ ศาลาว่าการของอำเภอจะใจดีขนาดนั้นเชียวหรือ การผ่อนต้องมีดอกเบี้ยแน่ๆ ถึงตอนนั้นจ่ายไม่ไหว วัวไม่ได้ใช้ยังจะถูกยึดบ้านยึดที่นาอีก แบบนี้ไม่ใช่ซวยซ้ำซวยซ้อนหรือขอรับ หยางเหอซูเอ่ยต่อ ดอกเบี้ยไม่แพงหรอก เดือนละสิบสองเหวินต่อหนึ่งตำลึงเงิน ชาวบ้านส่ายหน้า วัวมันแพงจะตาย อำเภอแค่ยื่นมือมาฟันกำไรเห็นเห็น ข้าไม่ผ่อนหรอกขอรับ หยางเหอซูถอนหายใจก่อนหันไปมองหม่านเป่า นางก็หันมามองพวกเขาเช่นกัน ดวงตาเปล่งประกายราวกับจะบอกว่า เห็นไหมล่ะ ข้าต่างจากพวกเขา ข้าเชื่อใจท่านนะ หยางเหอซูเปลี่ยนเรื่อง ถามเรื่องเกษตรกรรมอีกสองสามประโยคก่อนจะเตรียมลุกกลับ จังหวะนั้นภรรยาของชาวบ้านคนนั้นเห็นพวกเขานั่งคุยกันอยู่ เลยหยิบอาหารกลางวันออกมาเรียกเด็กๆมากินข้าว อาหารเป็นหมั่นโถดำทำจากรำข้าวผสมแป้งสาลีกับกับข้าวที่เย็นแล้ววางอยู่ในตะกร้าไม้ไผ่ นางเอ่ยชวนพวกหม่านเป่าร่วมกินด้วยกัน แต่หม่านเป่าและคนอื่นๆก็รีบปฏิเสธอย่างสุภาพ พวกเขารู้ดีว่าทุกบ้านต่างลำบาก ไม่มีข้าวปลาอาหารเหลือเฟือให้นำมาแบ่งกันได้จริงๆ ตอนที่สามร้อยแปดสิบ จนจริงๆ โจหูมัวแต่คุยกับเซียนลิ่งหยางจนลืมเวลา พอคนในตระกูลโจเดินเข้ามา เขาถึงเพิ่งนึกขึ้นได้ว่ายังไม่ได้ไปดูสภาพที่นาของบ้านตัวเองเลย เซียนลิ่งหยางก็เห็นเช่นกัน เหล่าโจผู้เป็นพ่อเดินนำครอบครัวเข้ามา หม่านเป่าที่เห็นไกลๆรีบตะโกนเรียกขึ้นว่า ท่านพ่อ ท่านแม่ พวกเขาอยากทำเป็นไม่รู้จักก็ทำไม่ได้แล้ว เสียงเรียกของหม่านเป่าดังมาก พวกเขาที่อยากทำเป็นไม่รู้จักก็ทำไม่ได้แล้ว แล้วเมื่อสายตาเซียนลิ่งหยางกวาดไป เขาก็พบว่าคนในบ้านหม่านเป่ามีจำนวนมากจริงๆ ท่านพ่อ แล้วพี่ชายรอง พี่ชายสามกับพี่ชายสี่แล้วเจ้าคะ พวกเขาไปไถนาอีกแปลงหนึ่งกันอยู่ แบบนั้นจะเร็วหน่อย แล้วพวกเจ้าเลิกกันแล้วหรือ กินอาหารกลางวันหรือยัง สะใภ้ใหญ่ของเจ้าไม่รู้เก็บอะไรไว้ให้หรือเปล่า หม่านเป่ากับไปซ่านเป่าและไปเอ้อหลางเพิ่งกินขนมไปหลายชิ้น ยังไม่รู้สึกหิวจึงส่ายหน้า เหล่าโจผู้เป็นพ่อหันไปมองเซียนลิ่งหยางด้วยความสงสัยแล้วก็เริ่มพูดคุยกัน โจต้าหลางกับโจหูเดินไปลากคันไถกันแล้ว ส่วนโจอู่หลางตอนนี้ก็ช่วยจับคันไถด้วย นับว่าฝึกจับคันไถได้คล่องแล้ว แน่นอนบางทีเขาต้องผลัดไปเป็นคนลากคันไถเหมือนพี่ชายด้วย หยางเหอซูจึงเอ่ยถาม ถ้ามีสองคนช่วยกันลากไถมันจะเบาแรงขึ้นใช่หรือไม่ เหล่าโจผู้เป็นพ่อพยักหน้า ก็แน่ล่ะ คนเดียวลากทั้งวันไหลแทบจะไม่มีชิ้นดี แต่ทางข้างหน้ายังอีกไกลไม่อาจฝืนเกินไป ท่านบัณฑิตก็เป็นครูหรือขอรับ เซียนลิ่งหยางยิ้มอย่างถ่อมตน ใช่ขอรับ สอนหนังสืออยู่เหมือนกัน เหล่าโจผู้เป็นพ่อพอได้ยินว่าเป็นครูก็มีท่าทีเป็นมิตรมากขึ้น คนสอนหนังสือเป็นคนเก่งกันทั้งนั้นแหละขอรับ แล้วที่บ้านท่านมีเด็กเรียนหนังสือหลายคนหรือไม่ หยางเหอซูถามต่อ มากทีเดียว เหล่าโจผู้เป็นพ่อชี้ไปที่เหล่าหลานชายหลานสาวที่อยู่ในไร่ เห็นไหม แม้แต่หลานชายคนเล็กที่สุดยังอ่านหนังสือเลย หยางเหอซูถึงกับตาโตมองหม่านเป่าอย่างเหลือเชื่อ บ้านจนขนาดนี้แต่กลับส่งเด็กเรียนกันทั้งบ้าน นี่เขาไม่เคยเจอพวกคนจนหรือเปล่านะ หม่านเป่าจะอ้าปากพูด แต่เซียนลิ่งหยางกลับชิงถามขึ้นมาก่อนว่า แล้วอาจารย์ของพวกเขาคือใคร โรงเรียนอยู่ไกลไหม ค่าเรียนปีละเท่าไหร่ เหล่าโจผู้เป็นพ่อหัวเราะขึ้นทันที ใบหน้าเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ไม่ต้องเสียเงินหรอกขอรับ เป็นลูกสาวข้าสอนเอง หม่านเป่าเชิดอกขึ้นด้วยความภาคภูมิใจ เหล่าโจผู้เป็นพ่อส่ายหน้าอย่างเสียดาย บ้านข้าก็มีแค่ลูกสาวข้านี่แหละที่หัวไวหน่อย เรียนรู้เร็ว ส่วนพวกพี่ชายของนางกับหลานๆน่ะ เรียนช้าไปเยอะเลย แต่ดีที่ไม่ต้องเสียเงิน อย่างน้อยก็แค่เสียเวลา หยางเหอซูฟังแล้วก็อดทึ่งไม่ได้ แต่หนังสือ พู่กัน หมึก กระดาษพวกนั้นก็ต้องเสียเงินอยู่ดีไม่ใช่หรือ บ้านท่านยอมจ่ายตรงนี้ก็ถือว่าเก่งมากแล้ว เพราะตลอดทางที่เขามา ต่อให้เป็นบ้านร่ำรวยกว่านี้ก็ยังไม่กล้าส่งลูกไปเรียนหนังสือ เพราะรู้ดีว่าหนังสือ หมึก กระดาษพวกนั้นแพงมาก ยิ่งเรียนไม่นานแล้วต้องดึงลูกกลับบ้านเพราะไม่มีเงิน ก็เท่ากับเสียเงินเปล่า เด็กยิ่งเล็กก็ยิ่งเรียนรู้ไว แต่ก็ลืมไวเช่นกัน หยางเหอซูนับจำนวนเด็กๆที่บ้านหม่านเป่าแล้วก็พยักหน้าเงียบๆ คิดในใจว่าค่าใช้จ่ายคงไม่น้อยแน่ แต่ยังไม่ทันคิดจบ เหล่าโจผู้เป็นพ่อก็หัวเราะออกมาอีก ท่านบัณฑิตนี่ไม่เคยลำบากมาก่อนสินะ พวกเรานะไม่ต้องซื้อหนังสือเลย เขาดึงหม่านเป่ามาอยู่ข้างๆแล้วเอ่ยอย่างภาคภูมิใจ อาจารย์ของลูกสาวข้าใจดีมาก ทุกครั้งที่มีหนังสือเรียนบทใหม่ ก็จะเขียนลอกไว้ให้นางเล่มหนึ่ง หม่านเป่าเรียนรู้แล้วก็กลับมาลอกอีกหนึ่งหรือสองเล่ม หากลอกไม่ดีให้เด็กที่บ้านใช้ ลอกดีหน่อยก็คืนให้อาจารย์ไว้ให้นักเรียนคนอื่นที่ไม่อยากซื้อหนังสือราคาสูงต่อ หยางเหอซูถึงกับอ้าปากค้าง เหล่าโจผู้เป็นพ่อยังพูดต่ออีกว่า ข้าไม่ได้หวังให้เด็กพวกนี้ไปเป็นอาจารย์หรอก ขอแค่พวกเขารู้จักทำไร่ทำนา บวกเลขเป็น เขียนชื่อตัวเองได้ เวลาต้องจ่ายภาษีจะได้ไม่ต้องไปพึ่งหลี่เจิ้งให้ช่วยคำนวณ แค่เขียนชื่อได้เอง ไม่ต้องประทับลายนิ้วมือก็พอแล้ว เขาถอนหายใจ แต่ภรรยาข้ากับลูกสาวข้าบอกว่าเรียนหนังสือดียิ่งนัก ก็ปล่อยให้เรียนไปเถอะ ยังไงเด็กพวกนี้ก็ชอบวิ่งเล่นข้างนอก สู้ให้นั่งในลานบ้าน จับไม้เขียนหนังสือไม่ดีกว่าหรือ หยางเหอซูอดถามต่อไม่ได้ งั้นก็แสดงว่าไม่มีพู่กันหมึกกระดาษงั้นหรือ โธ่ ของพวกนั้นแพงจะตาย ลูกสาวข้าขายขนมกับพี่ชาย หาเงินมาใช้ซื้อพู่กันหมึกกระดาษอะไรพวกนั้น บางครั้งบ้านก็ช่วยนิดหน่อย กล่องหมึกอันหนึ่ง ราคาเท่าเนื้อสามชั่งเลยนะ หม่านเป่าประท้วงเสียงเบา ก็แค่สามชั่ง สามช่างนี่ยังไม่มากอีกหรือ กินได้ตั้งสามมื้อ เซียนลิ่งหยางเริ่มเข้าใจแล้ว ที่แท้การให้เด็กทางบ้านเรียนหนังสือไม่ได้เปลืองเงินเลย เพียงแค่ลงทุนให้หม่านเป่าคนเดียวพอ เขาลูบคางอย่างใช้ความคิด สายตามองครอบครัวตระกูลโจทีละคน แล้วก็เพิ่งสังเกตเห็นว่าเสื้อผ้าของพวกเขาเต็มไปด้วยรอยปะ ยกเว้นหม่านเป่าที่ใส่เสื้อผ้าฝ้ายที่ดูเก่าแต่ยังไม่ขาด เขายังเห็นว่าตรงรักแร้ของโจอู่หลางมีรอยขาดอยู่ ยังไม่ได้เย็บเลยด้วยซ้ำ ที่หม่านเป่าบอกว่าบ้านจนก็คงจะจนจริงๆ แต่พอเขาหันกลับไปมองหม่านเป่าที่ดูมั่นใจเหลือเกิน แล้วมองเด็กๆที่กำลังหว่านปุ๋ยและเพาะเมล็ดข้างๆ ก็นึกขึ้นได้ว่ามีอะไรบางอย่างที่รู้สึกขัดแย้ง เขายิ้มพลางถามเหล่าโจผู้เป็นพ่อขึ้นว่า ข้าเห็นบ้านอื่นมักจะส่งแต่เด็กผู้ชายเรียน แต่บ้านท่านกลับตรงกันข้ามงั้นหรือ เหล่าโจผู้เป็นพ่อหัวเราะทันที ท่านบัณฑิตก็มองออกใช่ไหม จวงเซียนเซิงก็ไม่ชอบเด็กคนอื่นหรอก มีแต่หม่านเป่านี่แหละที่เขาถูกชะตา แล้วก็จริงเสียด้วย เด็กผู้ชายบ้านข้าไม่มีใครฉลาดเท่านางเลย นางท่องหนังสือรอบสองรอบก็จำได้หมดแล้ว ส่วนไอ้เด็กผู้ชายน่ะ อ่านทั้งวันยังจำไม่ได้สักบรรทัด นึกหรือว่าจะเอาความรู้อะไรไปสอนคนอื่นได้ หยางเหอซูพยักหน้ามองหม่านเป่าอีกครั้ง ยิ้มอย่างอดไม่ได้ นี่สินะ ที่เขาเรียกว่าฉลาดที่สุดในรัศมีร้อยลี้ ไม่สิ ตอนนี้คงต้องเรียกว่าฉลาดอันดับสอง เขาหันไปถามหม่านเป่าด้วยรอยยิ้ม เจ้าบอกว่าเจ้าเคยเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในรัศมีร้อยลี้ แล้วใครเป็นคนบอกเจ้า ตอนที่สามร้อยแปดสิบเอ็ด อิทธิพลค่อยๆซึม สวรรค์เป็นคนบอกข้าเองเจ้าค่ะ เฉียนซื่อที่กำลังหว่านปุ๋ยอยู่ไม่ไกลวางตะกร้าลง ยืนยันหนักแน่น ตอนหม่านเป่าอายุครบหนึ่งขวบ นางฝันว่าท่านเทพตรัสว่าหม่านเป่าเป็นเด็กที่ฉลาดที่สุดในรัศมีร้อยลี้ แต่เรื่องนี้พวกเราพูดกันแค่ในบ้าน ไม่กล้าเล่าออกไปนักหรอกเจ้าค่ะ ชาวบ้านที่นั่งอยู่ในแปลงข้างๆหัวเราะลั่น เฉียนซื่อ หม่านเป่าไม่เห็นฟังเจ้าเลยนี่นา เมื่อสองสามปีก่อนข้าได้ยินนางพูด นางบอกว่าเป็นเพื่อนของนางที่เป็นคนบอกเสียด้วยซ้ำ สรุปแล้วคือตัวเจ้าต่างหากหรือเปล่า เฉียนซื่อยักไหล่ เฮ้อ นางก็ไม่ได้พูดผิดอะไร นางบอกอยากเป็นเพื่อนกับทุกคนต่างหากล่ะ คงกลัวข้ารู้แล้วจะตีเลยโยงว่าเพื่อนเป็นคนพูด ชาวบ้านขี้เล่นคนหนึ่งร้องขึ้น โอ้ งั้นตอนนี้เจ้ารู้แล้ว เจ้าจะตีหม่านเป่าเลยหรือไม่ ภรรยาของเขารีบยื่นมือผลัก ไปให้พ้น หม่านเป่าเป็นเซียนสาวกับชาติมาเกิดนะ เจ้ายุให้เฉียนซื่อตีนาง เดี๋ยวคืนนี้ท่านเทพจะลงมาคิดบัญชีเอา เซียนลิ่งหยางหม่านเป่าไปซ่านเป่าและเป่ยเอ้อหลางถึงกับพูดอะไรไม่ออก แม้แต่ตัวหม่านเป่าเองยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเลยทีเดียว เซียนลิ่งหยางเริ่มรู้สึกว่าถ้าคุยกับคนตระกูลโจนานกว่านี้ ตัวเองอาจเผลอเชื่อไปด้วยก็ได้ จึงเปลี่ยนเรื่องทันที ไม่ทราบว่าข้ายังจะพอขอเข้าไปดูในหมู่บ้านได้หรือไม่ ได้สิเจ้าค่ะ หม่านเป่าพยักหน้า จากนั้นก็ลูบท้องเบาๆ แต่ข้าเริ่มหิวแล้ว ท่านไปกินมื้อเที่ยงที่บ้านข้าหรือไม่ หม่านเป่าตะโกนไปยังแปลงนา พี่สะใภ้ใหญ่ยังเหลือกับข้าวให้ข้าหรือไม่ เสี่ยวเฉียนซื่อสะใภ้ใหญ่ตะโกนตอบ ไม่มีแล้ว แต่พี่สะใภ้สามกับพี่สะใภ้สี่อยู่ที่บ้าน อยากกินอะไรก็ให้พวกนางทำเถอะ หม่านเป่าหันไปมองไปซ่านเป่าอยากขอความช่วยเหลือ นางไม่อยากกินฝีมือพี่สะใภ้สามสักเท่าไหร่ ไปซ่านเป่าก็คิดเหมือนกัน แม่ครัวที่บ้านเขาย่อมทำอร่อยกว่า ไปกินที่บ้านข้าจะดีกว่า เซียนลิ่งหยางพยักหน้าแรงๆเช่นกัน เขาก็คิดเหมือนกัน บ้านคนจนอย่างตระกูลโจจะเลี้ยงดูแขกได้อย่างไร ในเมื่อมีบ้านใหญ่ให้ไป ใครจะไปปฏิเสธเล่า เมื่อเห็นเขาพยักหน้าทุกคนก็หันมามองเขา เซียนลิ่งหยางรีบกระแอม ได้ยินว่าในท่านไปใจบุญนัก ข้าตั้งใจจะถือโอกาสคารวะพอดี ไปเอ้อหลางยักไหล่ ในท่านไปเป็นท่านพ่อของข้าไม่ใช่พ่อของเขานะขอรับ โอ้โอ้เช่นนั้นไปบ้านเจ้าก็ได้ เซียนลิ่งหยางยิ้มกลบเกลื่อน ระหว่างทางเดินกลับเจอแม่น้ำสายใหญ่ที่ปากหมู่บ้าน เซียนลิ่งหยางยืนมองสายน้ำพลางถอนหายใจ แม่น้ำสายนี้ดีนัก หากมีน้ำก็ทำชลประทานสะดวกยิ่ง หม่านเป่าพยักหน้า หลี่เจิ้งก็เคยพูดว่า ถึงหมู่บ้านชีหลี่เราจะจน แต่มีน้ำย่อมไม่อดตาย อย่างน้อยก็ตายช้ากว่าที่อื่นหลายวันเจ้าค่ะ เซียนลิ่งหยางขมวดคิ้ว คนหมู่บ้านนี้พูดตรงไปตรงมากันทุกคนเชียว เขามองซ้ายมองขวาแล้วถามต่อ ไม่มีคลองส่งน้ำแยกไปยังที่นาทางโน้นหรือ มีเจ้าค่ะ มีสองสาย แค่สองงั้นหรือ สองสายก็เยอะมากแล้ว ปีที่แล้วทุกคนต้องประหยัดเสบียง จึงไม่ไปทำแรงงานหลวง เลยไม่ได้ซ้อมงานชลประทานในหมู่บ้าน ส่วนใหญ่แรงงานถูกเกณฑ์ไปทำงานให้เซียนลิงในเมือง คลองหมู่บ้านไม่ใช่ส่วนหนึ่งของแรงงานหลวงหรือ ท่านพ่อค้าบอกว่าหมู่บ้านเราห่างไกล ผู้ใหญ่ในเมืองคงนึกไม่ถึงกันเจ้าค่ะ ไปเอ้อหลางเถียงทันที ท่านพ่อข้าบอกอีกอย่างนะขอรับ เพราะบ้านข้าอยู่ที่นี่ เจ้าเมืองเลยอยากให้พ่อข้าออกแรงออกเงินสร้างเอง เขาจะได้ไม่ต้องจ่าย ไปซ่านเป่าก็เสริมขึ้นว่า ท่านลุงเคยเสียเงินจ้างคนทำคลองหลายครั้ง หากคนไม่พอยังต้องควักเงินมาซื้อข้าวเลี้ยงอีก เซียนลิ่งหยางไม่รู้ว่าจะชมว่าใจกว้างดีหรือว่างกดี เลยยิ้มรับไว้เฉยๆ ที่จวนตระกูลไป ตรงระเบียงข้างลาน ในท่านไปและจวงเซียนเซิงกำลังวางหมากล้อมอยู่พอดี ตอนนี้จวงเซียนเซิงสอนศิษย์แค่สามคน เช้าให้หัดคัดอักษร เย็นสอนหนังสือ ที่เหลือก็เป็นเวลาว่าง บางวันท่านก็เยี่ยมดูงานเกษตรของศิษย์ บางวันมานั่งดื่มชา เล่นหมากกับในท่านไป เซียนลิ่งหยางได้ยินเสียงไปเอ้อหลางตะโกนลั่น ท่านพ่อ เซียนลิ่งหยางมาหาท่านพ่อแล้วขอรับ ทั้งสองคนหยุดมือ ผุดลุกขึ้นมาต้อนรับที่ประตู มีแขกมาเยือนถึงเรือน แต่ข้าไม่ได้ออกมาต้อนรับ ต้องขออภัยด้วยขอรับ ในท่านไปโค้งคารวะ เห็นว่าขุนนางหนุ่มมาก จวงเซียนเซิงก็รีบทำความเคารพ ข้าน้อยจวงเซียนเซิงคารวะท่านเซียนลิ่ง เซียนลิ่งอย่างรีบประคองทั้งสอง ยิ้มละมุนละไม ขออภัยด้วยที่ข้าบุกมาโดยมิได้นัดหมาย ขอรบกวนพวกท่านด้วย
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ นิยายทุกเรื่องที่เอามาอ่านลงในช่องสิบทิศ เราได้ทำการขออนุญาตผู้เขียนหรือผู้แปลแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ